สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเบิ่งป้าเดือนคัดแยกเหรียญเด้อพี่น้อง อันนี้อั่นตั้งแต่ป้าเดือนนั่นค้นได้เหรียญซุมนี้อั่นที่ป้าเดือนเอามาอั่นไฟไหม้ที่ป้าเดือนเคลียร์มาได้นี่เหรียญของป้าเดือนเคลียร์มาได้เบิ่งไฟไหม้ไฟไหม้อั่นมันติดกันจนเอาออกบ่ได้บางอันเอาออกบ่ได้เลยพี่น้องอันนี้เหรียญห้าสิบตังค์ไฟไหม้เอาใส่กระโปรงไว้ไฟไหม้เบิดเอาอันนี่ป้าเดือนเคลียร์ออกมาได้เคลียร์มาได้จากไฟไหม้เด้พี่น้องนี่แต่มันเป็นยางอันนี้เบิดไฟไหม้เป็นยางอันนี้เบิดพี่น้องไฟไหม้ป้าเดือนเคลียร์ออกมาได้หมู่นี้รอยไฟไหม้พวกนี้อันนี้ก็คือกันอันนี้ก็ไฟไหม้ของป้าเดือนนี่แหละที่ป้าเดือนเหลือออกจากที่ไฟไหม้บ้านนายป้าเดือนได้มาส่ำนี้ล่ะพี่น้องอันนี้ก็ไฟไหม้ของป้าเดือนนี่มันรอยไฟไหม้ไฟไหม้บ้านนั่นเจ้านายไหม้เอาแท้เอาว่านี่ป้าเดือนไปอั่นเคลียร์นำเขามาพระบ่ได้จักองค์เลยแต่ว่าเหรียญอันนี้ได้อั่นคากระโปรงอยู่อันนี้คากระโปรงเคลียร์มาได้ส่ำนี้ล่ะนี่แต่ว่ามันมันไปทางไหนเบิดบุได้ส่ำนี้ล่ะป้าเดือนเก็บมาได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเบิ่งรอยมันไหม้อันนี้รอยไฟเด้นี่ไฟไหม้ป้าเดือนเคลียร์มาอันนี้ของอั่นนี่เหรียญกาญจนาภิเษกเนาะค่ะเนาะอันนี้ไฟไหม้ของป้าเดือนนี่รอยไฟไหม้เบิดเด้พี่น้องเลยนี่แต่รอยไฟไหม้เบิดนั่นหมู่นี้ไฟไหม้เบิดอันนี้แฮ่งติดกันก็บ่ออกเลยนี่อันนี้คือกันนี่อันนี้เหรียญห้าสิบตังค์ทองเหลืองไฟไหม้อันนี้ก็คือกันป้าเดือนเคลียร์ออกมามันไฟไหม้คักเนาะพี่น้องเนาะนี่รอยไฟไหม้จั่งซี้ล่ะป้าเดือนเคลียร์ออกมาเห็นบ่เพราะว่ามันอยู่ในกระโปรงไฟไหม้นี่เหรียญห้าสิบตังค์เหรียญห้าสิบตังค์เหรียญสลึงที่ไฟไหม้ที่ป้าเดือนเอาไปรีวิวให้เบิ่งอยู่พู้นคือป้าเดือนคัดออกเป็นบางส่วนเด้พี่น้องนี่ป้าเดือนได้เอามาให้เบิ่งมันไฟไหม้หลายเนาะป้าเดือนเคลียร์ออกพู้นรอยไฟไหม้ไฟเป็นเงาเป็นเงาอยู่เคลียร์ได้มาส่ำนี้ป้าเดือนบอกอั่นช่างเขาอยู่บอกว่าผู้ใดอั่นอันนั้นก็เอาคืนให้ป้าเดือนแหน่เด้อบ่มีคนคืนให้จักคนอันนี้อั่นไปเคลียร์ขี้เถ้ามื้อนั้นมื้อช่างบ่ทันมาได้มาส่ำนี้ล่ะพี่น้องได้มาส่ำนี้ล่ะไฟไหม้ไฟไหม้ของป้าเดือน ป้าเดือนคุมไปเคลียร์มาเนาะ ไปเคลียร์มาก็ได้ ได้บ่เบิดดอกพี่น้อง เหรียญสิบเหรียญห้า เทิงแบงก์เทิงหยังไปนำไฟเบิดพี่น้องบ่ยังเลย อันนี้ยังว่าเหรียญยังยังยังอยู่นี่ ไฟไหม้มัน ไฟไหม้คักเนาะพี่น้องเนาะ ไฟไหม้ไฟไหม้เอาแท้ว่านี่ไหม้จนว่าเบิดเรือนเลย อันนี้ ป้าเดือนเลยมาคัดนี่ป้าเดือนขนมาไว้อั่นลพบุรี ขนมาไว้ลพบุรีพี่น้อง มาให้พี่น้องเราเบิ่งนำ อันนั้นคือกัน ป้าเดือนขนมาไว้ลพบุรี อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ป้าเดือนเก็บไว้ล่ะ เก็บใส่กระโปรงไว้ นี่กระโปรงอันที่ป้าเดือนบอกให้ฟังป้าเดือนก็มาขัดขัดออก ขัดเบิ่งว่า มีพ.ศ. หยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ที่ป้าเดือนมาขัดออกเพราะว่า มันไหม้หลายไหม้จนว่าเบิดเลยบ่ยังจักเม็ดเลยพี่น้องเอ้ย ไหม้จนเกลือจนเกลี้ยงเบิด ไหม้จนเกลี้ยงเบิด ไหม้จนเกลี้ยงเบิด อันนี้ก็ อันนี้เหรียญอันนี้ป้าเดือนก็ซื้อมา อันนี้ อันนี้ป้าเดือนซื้อมาเบิดอันนี้ก็เหรียญห้าสิบตังค์เลยพี่น้อง เหรียญห้าสิบตังค์ที่เขาเจ้าเป็นหลอดๆขาย ป้าเดือนซื้อมา อันนี้มันมันหักมันแหว่งไป นี่เหรียญที่ป้าเดือนซื้อมาไว้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ปวดหลัง นั่งจักบาท ปวดหลังนั่งเวียงเวียงหลายก็ปวดหลัง นั่งสิเอา อันนี้อั่น ไฟไหม้ อันละอันแกะก็บ่ได้พี่น้องเคลียร์เอานำมัน เป็นป้าเดือนใส่อั่นกระโปรงไว้ ใส่กระโปรงไว้มันไหม้อันนี้ก็แกะบ่ออกเลยพี่น้อง บ่รู้ว่าพ.ศ. อิหยังมันติดกัน แกะบ่ออกเดี๋ยวป้าเดือนสิเอาไปแกะใหม่ ไฟมันไหม้เนาะ ไฟไหม้คักไหม้แน่อันนี้ป้าเดือนนั่น เอากระโปรงซาของอั่นเจ้านายมาใส่เงิน โปรงซาไว้ใส่เงินใส่จนเต็มเลยนะ อันนี้นี่ก็คือกัน นี่ป้าเดือนก็ซื้อมาเด้พี่น้อง ซื้อมา อันนี้เหรียญเหรียญห้าสิบตังค์ มีอยู่กรมธนารักษ์เหรียญห้าสิบตังค์เด้อันนี้เหรียญห้าสิบตังค์ป้าเดือนซื้อมา นี่ป้าเดือนซื้อมาเองเด้ นี่ซื้อมาอันนี้ อันนี้รอยหักผู้ใดจ่อบ่รู้จัก หักไปได้จั่งใด อันนี้ก็คือกันพี่น้อง นี่ก็ซื้อมาจากกรมธนารักษ์ เขาสิเขียนไว้ว่ากรมธนารักษ์ ที่ป้าเดือนก็ซื้อโอ้นี่เด้มันหักมาทางพี้แล้วเด้ หักมาทางพี้ อีกถุงหนึ่งผู้ใดแกะของป้าเดือนออก นี่นี่ก็นี่การ อันนี้ก็เหรียญเหรียญนั่นเหรียญหยัง เหรียญยี่สิบห้าตังค์พี่น้องเหรียญยี่สิบห้าตังค์ นี่เป็นถุงๆนี่เหรียญยี่สิบห้าตังค์ แต่ว่าอันนี้เหรียญห้าสิบตังค์เนี่ย บ่รู้ว่าพศหยังป้าเดือนก็ลืมเบิ่ง เดี๋ยวพศอิหยังป้าเดือนเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง มันอยู่ในเบ้าพศหยังพศอะไรไม่รู้ อยู่ในเบ้าจักพศอิหยังพี่น้อง เหรียญห้าสิบตังค์ เหรียญห้าสิบตังค์ นี่ล่ะพี่น้อง อันนั้นเหรียญทองเหลือง ป้าเดือนยังบ่ทันได้คัดเบิ่งป้าเดือนเลยนั่น สิมาเบิ่งว่ามันเหรียญน้อยเหรียญเหรียญสิบบ่ยังจักบาทเลยเหรียญสิบ เหรียญสิบเหรียญสิบกับเหรียญห้าบ่เห็นเลยพี่น้อง เหรียญสิบกับเหรียญห้าบ่ยังเลย เหรียญสิบก็หลายอยู่เดะเหรียญสิบป้าเดือนใส่ถุงไว้หลายอยู่ บ่ยัง บ่ยังบ่เห็นดอกพี่น้อง ไฟมันไหม้ บ่ยัง ไฟมันไหม้คักไหม้แน่เลยเบิ่งพี่น้องจนขอบดำเบิด ไฟมันไหม้เลยนี่ เหรียญหลายหลายแบงก์แบงก์บ่ได้คืนเลยไฟไหม้อันนี้ไฟไหม้ ไฟไหม้มันติดกัน ไหม้คักไหม้แน่ไหม้กระโปรงนี่ป้าเดือนได้ เคลียร์ได้มาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไฟไหม้บ้านเจ้านายป้าเดือนไหม้ไปเบิดเอกสารป้าเดือนไหม้ไปเบิดแล้ว บ่ยังจักแนว อันนี้เหรียญ เหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมเด้อพี่น้องเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมพศสองพันห้าร้อยห้า ห้าบาทเก้าเหลี่ยม อันจั่งซี้ป้าเดือนก็มีหลายเหรียญอยู่แฮ่งบ่ยังพี่น้องไปนำไฟเบิด ไปนำไฟเบิด อันนี้ติ ไปนำไฟคือกันอันนี้ นี่ก็ไปนำไฟเบิด เคลียร์เกียบบ่ได้เบิ่งมันไปนำไฟเบิดพี่น้อง ไปนำไฟเบิดเลยบ่ยัง อันนี้เหรียญ เหรียญอิหยังน้ออ่านก็บ่ออก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะ เดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องป้าเดือนมา อันค้นเหรียญมาให้เบิ่ง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอบคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ